بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆท่านเลยนะครับพี่น้องแฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์แล้วก็ ผู้รับชมทุกๆท่านเลยนะครับพี่น้องครับต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆวันนะฮะที่เรายังได้มีโอกาสมีลมหายใจตื่นมามีลมหายใจและมีโอกาสมาชมคลิปสั้นนะครับตอนนี้ในตอนที่ 1305 ในวันพุธนะครับที่ 22 พฤศจิกายนปฏิทินอิสลามวันนี้วันที่ 9 แล้วพี่น้องจะมาดินเอาวะนะครับก็ถือว่ารวดเร็วหัวข้อวันนี้เป็นหัวข้อที่อยากจะให้พี่น้องนะครับได้ติด ตระหนักแล้วตามและพี่น้องจะรู้เลยว่า3อย่างที่อัลลอฮ์ทรงรัก3อย่างในดุนยาเราทำได้ไหมนะฮะถ้าเราทำได้รีบทำเลยแล้วจะเป็นที่รักของอัลลอฮ์ก่อนจะฟังก็พี่น้องอย่าลืมนะครับอินทผลัมอัจวะจากมะดีนะห์นะฮะเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับบรรดานักศึกษาที่อยู่ที่นู่นซึ่งเขาเป็นคนส่งมาให้ผมนะครับผมก็จำหน่ายเอารายได้ให้กับนะฮะบ้านอังกอซัตกับเด็กกำพร้าก็จะได้ผลบุญทั้งจากตรงนู้นจากตรงนี้เลยนะครับพี่น้องก็ inbox หรือสอบถามกันเข้ามาพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่งอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์ที่ใกล้ชิดนะครับแล้วก็ท่านก็เลยถามบรรดาซอฮาบะห์ที่ใกล้ชิดโดยเริ่มจากท่านอบูบักรซึ่งก็ถือเป็นคนสนิทเป็นคนใกล้ชิดก่อนท่านถามว่าอบูบักรท่านเนี่ยรักอะไรในดุนยาโอ้ท่านอบูบักรบอกเลยฉันรัก3อย่าง1คือการนั่งอยู่กับท่านนั่นแหละ2ที่ฉันรักอีกอย่างนึงคือนั่งมองท่านแล้ว3ฉันยอมเสียสละทรัพย์สินเพื่อท่านเพราะมันเป็นการเสียสละในหนทางของอัลลอฮ์3อย่าง นะครับ3อย่างนี้คือสิ่งที่อบูบักรอัสซิดดิกได้บอกกับนะฮะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยถามท่านอุมัรซึ่งก็นั่งถัดไปเอาละอุมัรอะนะท่านรักอะไรบ้างในดุนยาท่านอุมัรตอบว่าฉันรัก3อย่างเหมือนกัน1ทำความดีแม้ว่ามันจะต้องอยู่แม้แต่การอยู่ในที่ลับ2ยับยั้งความชั่ว นะครับทั้งในที่ลับและที่เปิดเผยและ3พูดความจริงแม้ว่ามันจะขมขื่นแค่ไหนก็ตาม นะครับนี่ท่านอุมัร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็หันไปถามต่อท่านอุสมานคอลิฟะห์ท่านที่3นะครับแล้วอุสมานล่ะท่านคิดยังไงท่านอุสมานบอกฉันรัก3อย่างคือ1การเลี้ยงอาหาร2การให้สลามและ3การละหมาดยามดึกในขณะที่ผู้คนส่วนใหญ่นั้นหลับไหลโอ้พี่น้อง3คนพูดของดีทั้งนั้นเลยนะครับแล้วต่อมาท่านรอซูลก็เลยถามท่านอาลีอ้าวแล้วอาลีล่ะนะอาลีก็เลยตอบว่าฉันรัก3อย่างเช่นเดียวกัน1การต้อนรับแขก2ถือศีลอดในเดือนนะในฤดูร้อนโอ้การถือศีลอดในฤดูร้อนที่พื้นที่ตะวันออกกลางนี่มันลำบากมากเลยและ3การสังหารศัตรูด้วยดาบของฉันเพราะนั้นตอนที่ท่านอาลีไปขอ ท่านหญิง ไปขอท่านหญิงฟาติมาเนี่ยดาบกับโล่เนี่ยท่านนบีไม่เอาบอกไปเก็บไว้ต่อสู้นะครับพี่น้องครับต่อจากนั้นนะฮะ ก็ถามท่านอบูซัรนะครับอัลกอฟาลีแล้วท่านล่ะโอ้อบูซัรท่านรักอะไรในดุนยาท่านอบูซัรตอบว่าฉันรักในดุนยานี้3ประการเช่นเดียวกัน1ความหิว2ความเจ็บป่วยและ3ความตายนะฮะท่านรอซูลถามเอาทำไมล่ะท่านถึงชอบ3อย่างนี้ไม่เหมือนคนอื่นเลยท่านอบูซัรตอบว่าฉันรักความหิวเพื่อที่ให้หัวใจของฉันนั้นมันอ่อนโยน นะครับฉันรักความเจ็บปวดเพื่อบาปของฉันจะได้เบาบางลงเวลาเราไม่สบายเวลาเราเจ็บปวดโดนอะไรเนี่ยบาปก็จะถูกลดลงไปและฉันรักความตายเพื่อฉันได้มีโอกาสได้พบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวว่าในดุนยาของพวกท่านนั้นฉัน นะครับฉันก็รักเหมือนกันฉันรัก3ประการนะครับรักเครื่องหอมนะครับสตรีที่ดีและฉันมีความสบายใจในขณะที่ฉันละหมาดเห็นไหมครับท่านนบีก็ประมาณเดียวกันนะฮะประมาณเดียวกันบัดนั้นเองยิบรีลได้ลงมายิบรีลลงมาให้สลามและกล่าวว่าในดุนยาของพวกของท่านเนี่ยฉันก็มีการรักสามประการเหมือนกัน1การส่งสารก็คือการมอบวะฮี2ปฏิบัติอามานะปฏิบัติตามอามานะที่ได้รับมอบหมายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็3รักคนยากคนจน พี่น้องครับสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่ท่านนบีซอฮาบะห์ผู้ใกล้ชิดรวมทั้งมาลิกัตยิบรีลได้นำเสนอกับพวกเราทีนี้หลังจากนั้นยิบรีลก็กลับขึ้นบนฟากฟ้าแล้วลงมาอีกครั้งหนึ่งและในที่สุดท่านยิบรีลก็กล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฝากสลามถึงพวกท่านและพระองค์กล่าวว่าในดุนยาของพวกท่าน พระองค์รัก3อย่างนะฮะเมื่อทุกคนบอกแล้วว่าตัวเองรักอะไรอัลลอฮ์ก็เลยบอกมาว่าอัลลอฮ์เนี่ยรัก3อย่างเหมือนกันรักคนที่ทำ3อย่างนี้คือ1ลิ้นที่ซิกเกตตลอดซุบฮานัลลอฮ์ซุบฮานัลให้ลิ้นของเรานั้นชุ่มไปด้วยการซิกเกตต่ออัลลอฮ์นะครับ2หัวใจที่นอบน้อมหัวใจที่นอบน้อมต่ออัลลอฮ์แล้วก็3ร่างกายที่อดทนต่อภัยบาลาและการทดสอบต่างๆ3อย่างนี้คือสิ่งที่อัลลอฮ์นะครับทรงรักยิ่งเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเอา3อย่างของใครก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือ3อย่างที่อัลลอฮ์นะครับทรงรักก็สามารถเอามาปฏิบัติให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับให้คนที่เรารักให้ลูกหลานของเราได้รับรู้รับทราบนะครับว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรักอะไรบ้าง3อย่างเพื่อเราจะได้ปฏิบัติและหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากลาพี่น้องในวันนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์